ไม่ใช่ดิ
เออเอาคนที่คิงบอล
ที่ว่ามันยืนอยู่ข้างสนาม
เหนื่อยแล้วเนี่ย
ไม่ไหว
ลักษณะเหนื่อย
คนเดียว
บอกง่ายๆนะเจ๊
ไม่แล้ว
ทีมไม่ช่วยพี่
เออเออแต่เออแต่ตอนเราเล่น
เงยหน้าขึ้นมาแบบกูเหนื่อย
ยืนอยู่นี่มากันหลายคน
กูเหนื่อยเลยกูไม่เอาแล้ว
ที่ว่า เออเออมันเห็นมาชี้ชี้ใครชี้ใครอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ชี้ใส่กางเกงแดงมั้งหรือไงไม่รู้
เรา save แรงนะเนี่ยเอาไว้รอบหลังสามนัดหลัง
เออเนี่ยไอ้ไอ้เป็นอาเนี่ยไอ้ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ไอ้
ไม่วิ่งไม่ขึ้นไม่ยิง
ก็ขึ้นบ้างก็ขึ้นบ้างนะพี่อะ
แบงค์ไอ้แบงค์ เออนั่นแหละ
ก็ก็ขึ้นบ้างไงแต่ว่า
ผมเติมเนี่ยผมไม่เคยได้บอลเลย
ก็
เติมเติม
เลยงงไงว่าเขามาทำอะไรเห็นมันชี้โบชี้เบส
ผมเรียกนะ ผมพยายามจะป้ายนะแต่มันไม่มีไม่มีช่องแล้วอ่ะ
เออนั่นแหละเขาจะส่งไปประตู
ใช่
เติมไม่ได้บอลไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกเออสู้
ให้
โอ้โห
เข้าแล้ว
เฮ้ย
หัวกันเอออะ
คิดไม่ดีหรอก
เนี่ยเปิดเพื่อนละ
หมุน
เอ้ยเหอ
ยิงแม่เฮ้ยยิงแม่เฮ้ย
ต้นยืนอยู่ขายยาก ซ้ายด้วยโอ้โห
อืม
อื
ขวา
ม
เอาหลบไปเลี้ยงไป
อุ้ย
เอาอีกทีอีกทีไม่ยิงเว้ยไม่ยิงเว้ย
ดูดิ
อืม
เอาเข้าเลยเว้ย